อยู่ดีมีแห้งครับมีหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับ บรรยากาศตอน2 ทุ่มครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานตอนนี้เด้อ มันสิแม่นนี่ล่ะมาออกมาขายเสียวะครับมาเซ็นเสียครับตอนนี้ครับ FC ผมทราบลาบครับ
มันอย่างนี้
เสียไม่ขายพี่น้อง
แอดก็ไปบ่อยนะครับวัดบัวขวัญนะครับผม สวัสดีครับคุณ BY7
ขอขอบคุณ ทุกชีวิต ที่ได้ออกมาเป็นรัฐมนตรี
ตรงนี้รอครูปัดได้ครับผม
คุณโยม
ครูปัดไอมีครับผม
บรรยากาศที่หลามาแจกลายเส้นต้องขายเสียนะพี่น้อง สีน้ำเงินงามเลยพี่น้องเสีย350ครับ มา
วันแรกนะครับที่ผมเปิดตัวนะครับ ตูหลูคือใครตูหลูหน้าตาเป็นยังไงทำไมถึงได้
บรรยากาศตอนนี้ครับ
คณะกรรมการได้รับตัวมาจากเยาวราช
ยังเห็ดดีแต่ก็ปิววันวันมาเห็ดคือแต่ โอ้
ประจำสถานี
แล้วตัวให้เล็กน้อยครับแล้วตัวให้ขายเล็กน้อย
อะไรผู้เทียน
บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้อง
จำลองโพสมุติโพพุทธศาสนา
วันนี้มีไลฟ์สดเด้อพี่น้องครับ
โยมก็เอาปัจจัย
นักร้องรับเชิญแขกรับเชิญครับเน็กนฤพล แล้วก็มีเย้าลูกหยีกับ ปูเดือนชัยครับมา
ปืนระวัง
เห็นแวบๆคือสีได้ขึ้นห้านนี้ดอกขึ้นมา ไปพอกันหนาไว้ที่เลยครับพี่น้องครับ
กันเยอะแยะมากหน้า
ปูเดือนชัย พี่ยาว พี่เย้ายโสครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์สร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือ อะไรต่างๆ
บรรยากาศหนาเวทีตอนนี้ครับ
ก็เก็บ ให้มิดชิด ระวังมิจฉาชีพ นะไอ้คำว่ามิจมันไม่ใช่มอม้าบริตอเต่าเราหรือว่าแฝงตัวมาหรือเปล่า มันมาที่มารัก
งานมือแรกครับพี่น้องคึกขึ้นคนหลายลมดีครับบ่ฮ้อนมือนี้
เสียดาย
ลมนี้ดีลมเย็นสวยๆครับ
กันด้วยประชาสัมพันธ์ รับทราบ
บ่มีฝนบ่มีฟ้าแล้วครับลมดีดี
เรามาว่ากันต่อ นะพระป่ารอยฟ้าใสใจรอยบุญ
สุดยอดบรรยากาศสถาน
นะยังเปิดโอกาสแรงใจแรงศรัทธา
ที่งานจัดงานมื้อนี้ครับมื้องานวันแรกครับ
ต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์
งานนมัสการ หลวงปู่องค์ดำครับ
นะคุณโยมมาถึงแล้วนะอิ่มหนำสำราญแล้วนะที่โดมไฟสวยๆนะ มองเห็นคิ้วมองเห็นหน้าตากันยิ้มแย้มแจ่มใส เดินตรงเข้ามาเดินมาทัก
สงสัยหยัง
สงสัยว่ามันอันเอ็มร้อยตัวนี้
มาทายมาสอบมาถามกันได้
สงสัยว่ามันค่าตั๋ว
บัตร200ครับ บัตร200ครับ
เป็นเรื่องของคุณโยม
ซอยทำบุญอยู่วัดนี่ล่ะ
200 เอาเงินเข้าวัด
เพราะว่าวัดเป็นผู้จัดเองครับมื้อนี้
ว่า
แม่นวัดบ่แม่นนายทุนมาจัดนี่วัดจัดเอง
จะเอาข่อยออกโทรทัศน์ด้วยนี่
ออกโทรศัพท์ซื่อ
ออกโทรทัศน์
บ่ได้ออกโทรทัศน์ดอก ไปโดนๆเนี่ยมายามกันเทียเบิ่งไงเนี่ย
ว่ามาตัวเด้อมาตัวเด้อ
ไปซื้อบัตรเขาเบิ่งตัว
มากเสียตายพ่อโจนั่น
นั่น
มาบังเล่าได้นี่
เราอยู่เทิงห้านมันกำลังซ้อมอยู่
ซุ่มเพิ่นเปิดงานเพิ่นเปิดแล้วบ่เพิ่นไปล้ำแล้วบ่
บ่ท่านได้บ่ฮู้มีลำถวายบ่ฮู้
เออเพิ่นลงถวายนั่นเพิ่นล้ำแล้วบ่
มีแต่ บ่ฮู้ครับผมหอแต่แล้วธุระผมหลังหัน <laughs> ของแต่ออกมา ให้เสียไปมาซื้อเสียเด้อเสียน้ำมีลาน่ะ บรรยากาศหน้าห้านพี่น้องหน้าห้านพะนะหน้าประตูทางเข้าครับ ให้แม่เข้าแม่ซื้อบัตรแม่
ครับ
เลิกตีหนึ่ง
เอาคือว่าเอาอันนี้มันคือว่าเพลงขึ้นประมาณตอนนี้ค่ะ
ตีหนึ่งครับ เสียรถมันแถมอยู่แล้ว
ให้ลูกเลิกก่อน
ซื้อบัตรไปซื้อบัตรไป
ยังมา
มาจากไส
ค่ะ
มาจากไสบ้านนี่
บางใหญ่ค่ะ
บ่บ้านเฮาอยู่ไสอยู่จังหวัดใด
ย่า สกลค่ะ
ขอสะพ่อเว้าคือไทยสกลเนาะ
ค่ะสกลที่อยู่ใส่คะ
อยู่อำเภอหยังมานำหมอลำนี่ล่ะทีมงานหมอลำนี่ล่ะ
อ๋อ
ทีมงานสาวน้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
ทีมงานสาวน้อยนี่ล่ะครับ
อ๋อค่ะ
อำเภอบ้านม่วง บ้านม่วงเมื่อคืนนี่วงสองเล่นตัว
อ๋อ
ไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์ไหม เล่นเมื่อคืนนี่ อำเภอบ้านม่วงล่ะ เอามวนๆเด้อมวนๆเด้อเมียบ้านมาสงกรานต์น่ะ
บ่ได้กลับค่ะ
ไปยังบ่กลับ
พาไปเที่ยวก่อนค่ะ
ไปเที่ยวทางไหนอีกบ้านเจ้าของแม่บ่ไปทำบุญติบ่เฮ็ดผ้าป่าไปบ้านติ
ยังบ่ได้เฮ็ดค่ะ
สร้างว่า ของถ้าไปมาอำเภอหยังนอล่าสุดอำเภอวานอน ไปเล่นเดี๋ยวสิได้กลับไปอีกอยู่ แถวพันนานิคมนี่ล่ะ
อ๋อพันหน้าเหรอคะ
ครับ โอ้ลมดีครับพี่น้องลมวีวี เย็นสวยๆ บรรยากาศหน้าประตูทางเขาครับ บรรยากาศประตูทางเขาพี่น้อง บัตร200ครับบัตรหน้างานวันนี้ ทำบุญซอยกันเด้อพี่น้องเด้อวัดเงินเขาวัดครับ เงินเขาวัดครับพี่น้อง โดนๆมาเที่ยวยามพี่น้องทางบางบัวทองมา นี่บัตรมีรางวัลนี่มีชิงโชคแล้วนี่ครับพี่น้องมีโทรศัพท์ ไอหางบัตรชิงรางวัลอะไรนะวันนี้ นั่นพูดแล้วโอ้ยคุ้มค่าครับไว้ไพ่โชคดีนะบ่เนี่ย โทรศัพท์5เครื่อง ขอให้อายะวันนี้ขอให้วิกแตกเลยพี่น้องกรรมการเฮา พี่น้องกรรมการวัดเฮาครับวันนี้ครับ ทำบุญน้ำกันพี่น้องบัตร200ครับ มีรางวัลมีไอ้โทรศัพท์พร้อม5เครื่อง ไผสิเป็นผู้โชคดี มื้อนี้มื้อแรกครับสาวน้อยครับสาวน้อยมื้อแรกมื้อแรก
ใหญ่วันสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม <laughs> พี่น้องทางไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่แหล้วมาเบิ่ง ที่เขาข้างในอ่ะ
ซื้อบัตรไหม
ยังนี่กำลัง
ฝากเบิ้งเนี่ยนะนี่ช่องนี่
อ๋อเบิ่งอยู่
เบิ้งประจำซื้อมาหยัง
เห็นอยู่ว่าที่ไปซ่อมรถเฮ็ด แล้วเฮ็ดอยู่ถามพี่
ไป
เมื่อวานผมเข้าไปหาพ่อยุทธไง
เนี่ย
มาเต็มรัก
ไปขี่
แล้วก็โทรน้ำหา
ไปขี่หะไอ้คานปูน
นั่นแหละ
คานปูน
แลกรับ
เนี่ยเสาทัด ก็เลยได้ไปซ่อม
โอเคครับ
แล้วมาฮอดนี่แปดสี่ทุ่มเมื่อคืนนี่
เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆ
ไปนั่งกับพ่อยุทธถึง2 ทุ่มเลยผมก็กลับไป
เนี่ยครับครับ
โอเคถ่ายต่อครับ
ครับผม FC ก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นมาถามข่าว คือว่าไปซ่อมไอ้เสาทัดมาสั่นแมนครับเมื่อคืนนี่ พูดแล้วมาฮอดนี่4 ทุ่มกว่าพี่น้องเมื่อคืนนี่ครับ โอ้คือคักแฮงพี่น้อง แค่ไหนก็อายะแท้ครับมื้อนี้บัตร200หาเงินเข้าวัดครับซอยกันทำบุญครับมื้อนี้ พบกับนักร้องรับเชิญดารารับเชิญโอ้ยล้นเวที พญาเย้ายาโสปูเดือนชัยนิกนฤพล แล้วก็โชว์ไม้อุ๋งอิงครับ มื้อนี้ สุดยอดครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมบรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ2 ทุ่มกว่า ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บ